บทที่หนึ่ง บทนำ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เชื้อไวรัสที่แพร่กระจายในอากาศนั้นสามารถแพร่สู่คนได้อย่างง่ายและรวดเร็ว การดูแลรักษาความสะอาดนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากที่เราต้องเอาใจใส่ดูแล ดังนั้นเราจึงคิดที่จะประดิษฐ์รถบังคับยุคโควิด ที่สามารถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ อีกทั้งยังสามารถบังคับทิศทางการเคลื่อนที่ได้อีกด้วย
รถบังคับที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานั้น เป็นการนำของเล่นซึ่งหาได้โดยทั่วไป มาประยุกต์เพื่อให้เกิดประโยชน์กับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ข้อดีของรถบังคับยุคโควิดคือ เราสามารถพ่นน้ำยาแอลกอฮอล์ภายในบ้านได้ และสามารถควบคุมทิศทางการพ่นได้ นอกจากประโยชน์นี้แล้ว เรายังเล่นรถบังคับได้เหมือนรถบังคับทั่วไป เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินของตนเอง และครอบครัวหากครอบครัวใดที่มีเด็กเล็ก ก็สามารถนำให้เด็กลองเล่นได้ ทำให้เด็กสนุกสนานเพลิดเพลิน ช่วยลดปัญหาสายตาเสียในเด็ก และยังช่วยให้เด็กออกมาทำกิจกรรมข้างนอก ดีกว่าการเล่นโทรศัพท์มือถือ เพราะจ้องนานๆก็อาจก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้ แต่ข้อดีก็ย่อมมีข้อเสีย ตัวรถบังคับนั้นไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับของจริง ถ้าเล่นไม่ระมัดระวังอาจก่อให้เกิดความเสียหาย จึงควรเล่นให้ถูกวิธีค่ะ
ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ก็ได้เข้ามามีอิทธิพลในการดำเนินชีวิตของคนเรามากยิ่งขึ้น ซึ่งรถบังคับที่เราได้สร้างขึ้นนั้น ก็ยังมีการใช้มอเตอร์ แบตเตอรี่ และยังมีการดัดแปลงให้สามารถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อได้ จึงเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ถึงแม้ว่ารถบังคับจะสามารถอำนวยความสะดวกให้เราได้แล้วนั้น เรายังต้องใช้อย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันความเสียหาย วัตถุประสงค์การศึกษา หนึ่ง เพื่อสร้างรถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ สอง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์ที่เราได้สร้างขึ้น สองจุดหนึ่ง ด้านความต่อเนื่องในการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ สองจุดสอง ด้านรัศมีในการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ สมมุติฐานการค้นคว้า การใช้รถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนั้น สามารถทำให้ทำความสะอาดบ้านได้อย่างสะอาด และยังสามารถทำความสะอาดบ้านได้อย่างสร้างสรรค์ไม่น่าเบื่อ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถสร้างรถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ สอง ทราบถึงประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์ที่เราได้สร้างขึ้น
นิยามศัพท์เฉพาะ รัศมีการพ่น หมายถึง ความสามารถในการพ่นของตัวเครื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ว่าสามารถพ่นได้ไกลแค่ไหน ใช้การเก็บข้อมูลเป็นรัศมีในหน่วยเซนติเมตร ความต่อเนื่อง หมายถึง ความสามารถในการทำงานของเครื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ที่พ่นอย่างต่อเนื่อง ใช้การเก็บข้อมูลเป็นเวลาในหน่วยวินาที
บทที่ สาม วัสดุอุปกรณ์และการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ รถบังคับ รีโมทคอนโทรลรถบังคับ อะไหล่เครื่องพ่นหมอก สาย ยู เอส บี ถ่านสำหรับรถบังคับ หนึ่งจุดสอง โวลต์ ขนาด เอ เอ สี่ ก้อน ถ่านสำหรับรีโมทคอนโทรล หนึ่งจุดห้า โวลต์ ขนาด เอ เอ สอง ก้อน ไขควงหัวแฉก ถาดใส่น้ำยาฆ่าเชื้อ ปืนกาว สายชาร์จรถบังคับ ตอนที่ หนึ่ง การประดิษฐ์ หนึ่ง ใช้ไขควงไขน็อตที่เป็นส่วนประกอบของตัวรถ แยกชิ้นส่วนของตัวรถเพื่อดูแผงวงจรและมอเตอร์ภายใน สอง ลอกฉนวนของสาย ยู เอส บี ออกให้เห็นสายไฟด้านใน สาม นำสายไฟด้านในของสาย ยู เอส บี ต่อกับสายไฟของตัวคอนโทรลเดินหน้าถอยหลังของรถ เพื่อใช้ไฟร่วมกัน
I might lose my mind.
สี่ ต่อสาย ยู เอส บี เข้า กับตัวอะไหล่เครื่องพ่น
Waking when the sun's down,
หมอก ห้า ใช้ปืนกาวหรือเทปกาวสองหน้ายึดตัวเครื่องพ่นหมอก
riding all these highs,
ไว้ และประกอบชิ้นส่วนของรถบังคับเข้าที่เดิม
waiting for the countdown. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize
หก ใส่ถ่านก้อนในรถบังคับและ
it's alright to not be
รีโมทคอนโทรล เจ็ด นำถาดใส่น้ำยาฆ่าเชื้อมายึดกับด้านบนของรถด้วยปืนกาว จากนั้นวางตัวพ่นหมอกไว้บนผิวน้ำยาฆ่าเชื้อ
Now I'm shaking, drinking all this coffee.
ตอนที่สอง การทดสอบประสิทธิภาพด้านความสามารถในการพ่น วิธีการดำเนินการ หนึ่ง เทน้ำยาฆ่าเชื้อลงบนถาดใส่น้ำยาฆ่าเชื้อ สอง วางเครื่องพ่นหมอกไว้บนผิวน้ำ สาม เปิดตัวควบคุมเดินหน้าถอยหลังของรถ สี่ วัดรัศมีของการพ่นด้วยสายวัด และ ห้า ทำแบบเดียวกันตามข้อที่ หนึ่งถึงสี่ จนครบ ห้า ครั้ง เพื่อทดสอบหาค่าเฉลี่ย ตอนที่ สอง การทดสอบประสิทธิภาพด้านความต่อเนื่อง วิธีการดำเนินการ หนึ่ง เทน้ำยาฆ่าเชื้อลงบนถาดใส่น้ำยาฆ่าเชื้อ สอง วางเครื่องพ่นหมอกไว้บนผิวน้ำ สาม เปิดตัวควบคุมเดินหน้าถอยหลังของรถ สี่ จับเวลาเพื่อหาความต่อเนื่องในการพ่น และ ห้า ทำแบบเดียวกันตามข้อที่ หนึ่งถึงสี่ จนครบ ห้า ครั้ง เพื่อทดสอบหาค่าเฉลี่ย
My phone down, scrolling patiently. It's all the same to me, just faces on a screen. Yeah.
บทที่ สี่ ผลการดำเนินงาน จัดการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทประดิษฐ์ เรื่องรถรถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ มีผลการดำเนินงานสองขั้นตอน ตอนแรก การประดิษฐ์รถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ จากการออกแบบและจัดทำรถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อได้จำนวนหนึ่งครั้งหนึ่งคัน มีขนาดความกว้างหนึ่งคัน มีขนาดความกว้าง สิบแปด เซนติเมตร ความยาว สิบแปด เซนติเมตร ซึ่งสามารถทำให้เครื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ใช้ไฟร่วมกับตัวรถบังคับได้เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน ตอนที่สอง การทดสอบประสิทธิภาพในการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อของรถบังคับ ด้านที่ หนึ่ง การทดสอบความสามารถในการพ่นของรถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยวัดจากรัศมี การทดสอบมีทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งแรกได้ สามสิบสาม เซนติเมตร ครั้งที่สองได้ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ครั้งที่สามได้ สี่สิบสี่ เซนติเมตร ครั้งที่สี่ได้ สี่สิบ เซนติเมตร ครั้งที่ห้าได้ สามสิบเก้า เซนติเมตร ค่าเฉลี่ยของรัศมีได้ สามสิบเก้าจุดสี่ เซนติเมตร ด้านที่สอง ด้านความต่อเนื่องในการพ่นของรถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ การทดสอบมีทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งแรกได้ สามร้อยแปดสิบห้า วินาที ครั้งที่สองได้ สามร้อยยี่สิบเจ็ด วินาที ครั้งที่สามได้ สามร้อยสิบสี่ วินาที ครั้งที่สี่ได้ สามร้อยยี่สิบสอง วินาที ครั้งที่ห้าได้ สามร้อยยี่สิบเก้า วินาที ความสามารถในการพ่นต่อเนื่องนาน สามร้อยสามสิบห้าจุดสี่ วินาที
Wonder if you fluently just do you like you do.
บทที่ ห้า สรุปผลและอภิปรายผลการดำเนินงาน สรุปผลการดำเนินงานจากการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทประดิษฐ์ เรื่องรถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประดิษฐ์รถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ การทดสอบประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์ด้านความต่อเนื่อง ในการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และรัศมีในการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ จากการประดิษฐ์รถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ พบว่ามีขนาดความกว้าง สิบแปด เซนติเมตร ความยาว สิบแปด เซนติเมตร และสามารถทำให้เครื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อกับตัวแบตเตอรี่ของรถบังคับ ใช้ไฟร่วมกันได้ จากการทดสอบประสิทธิภาพด้านความต่อเนื่องของการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ พบว่าสามารถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อได้ต่อเนื่องนาน สามร้อยแปดสิบห้า วินาที สามร้อยยี่สิบเจ็ด วินาที สามร้อยสิบสี่ วินาที สามร้อยยี่สิบสอง วินาที สามร้อยยี่สิบเก้า วินาที จากการทดสอบประสิทธิภาพ ด้านรัศมีของการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ พบว่ามีรัศมี สามสิบสาม เซนติเมตร สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร สี่สิบสี่ เซนติเมตร สี่สิบ เซนติเมตร สามสิบเก้า เซนติเมตร อภิปรายผลการดำเนินงาน จากการประดิษฐ์รถบังคับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เราสามารถทำเพื่อทำให้เครื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อใช้ไฟร่วมกับรถบังคับได้ และสามารถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อได้ต่อเนื่องนาน ห้า นาที สามสิบห้า วินาที และมีรัศมีในการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเฉลี่ย สามสิบเก้าจุดสี่ เซนติเมตร ข้อเสนอแนะ ใช้แบตเตอรี่ของรถบังคับที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ จะทำให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องและยาวนานกว่านี้ สอง ออกแบบรถบังคับให้มีขนาดใหญ่กว่านี้ เพื่อที่จะสามารถรองรับแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ และที่ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อที่มีขนาดใหญ่ สาม พัฒนาให้เครื่องไม่ต้องบังคับโดยรีโมท แต่ใช้คำพูดในการบังคับแทน ประโยชน์ที่ได้จากโครงงาน หนึ่ง สามารถนำไปใช้ในสถานที่ต่างๆ ที่ต้องการความสะอาดได้ สอง ทำ เอ่อ ทำให้เชื้อโรคในอากาศลดน้อยลง เนื่องจากเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค สาม ช่วยผ่อนแรงในการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เพราะเราใช้รถบังคับในการเคลื่อนที่และพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแทน
I wonder, girl, I wonder why you love me. It's so lovely, can't complain. One day I'll give you my name if you're down. If you're down, be my green tea.
No 눈을 가려 Demons in the night Paranoia Don't you look behind Oh my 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 난 숨겨져 있길 원해 Oh my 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 아무도 찾지 못하게 You can run, you can hide But they always find 번져가 in your heart They live in the dark.